ที่นี่เรียกว่า Miskawaan Integrative Cancer Care นะครับ ก็เป็นศูนย์ใหม่ของทางบริษัท Miskawaan Health Group ที่เราเปิดขึ้นมาเพื่อดูแลรักษาคนไข้มะเร็งโดยเฉพาะนะครับ เราดูแลคนไข้มะเร็งเนี่ยไม่ใช่แค่ตอนที่เขาเริ่มเท่านั้น แต่เป็นตอนที่เขาเริ่มเป็นมะเร็ง หรือเป็นมะเร็งระยะ stage 1 2 3 4 รวมถึงคนที่รักษามะเร็งด้วย conventional medicine ตามโรงพยาบาล หรือว่าจะเป็นพวกคนไข้มะเร็งที่รักษาหายแล้วจาก chemo radiation แล้วมาบำบัดมาฟื้นฟูบำบัดกับเราครับ ทางบริษัทเราอะครับเราได้เปิดคลินิกชื่อ Miskawaan Health Clinic มาแล้วตอนนี้เรามีทั้งหมด 5 สาขาทั่วโลกนะครับ เราก็รู้ว่าทางทีมแพทย์ของเราเนี่ยมีความเชี่ยวชาญ แล้วก็มีความสามารถในการ treat คนไข้มะเร็ง
ค่ะก็คือว่าที่ศูนย์ของเราที่นะคะเราเรียกสั้นๆว่า MIC นะคะที่ MIC นี่คือว่าจะเป็นสถานที่ที่เราจะรวมระหว่าง การแพทย์สมัยใหม่เราเรียกว่า functional medicine นะคะกับ integrative คือแพทย์ผสมผสานนั่นเองนะคะซึ่งสองอย่างนี้เราใช้คอนเซปต์ของทางเยอรมันมาใช้กับคนไข้ของที่เมืองไทยด้วยอะค่ะซึ่งการทำอย่างนี้ค่ะเราจะเป็นต้องการการเก็บเลือดแล้วก็ส่งไปที่เยอรมันพอเรารู้คำตอบแล้วเนี่ยจะทำให้เราสามารถ personalize หรือว่ารักษาคนไข้ได้เป็นเฉพาะบุคคลมากยิ่งขึ้นทำให้ไม่ต้องรู้ว่าเอ๊ะคนไข้ได้ยาคีโมตัวนี้ไปจะแพ้ไหมจะใช้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถตัดตรงนี้ได้เลยจะเป็นแบบเฉพาะบุคคลแล้วแบบเจาะจงค่ะก็คือว่าจะเป็นการอย่างการเจาะเลือดในครั้งนี้นะคะจะเป็นเทคโนโลยีที่เมืองไทยยังไม่มีแลบค่ะเราจะเป็นต้องส่งเลือดไปทาง partner ของเราที่เรามาในการดูแทนของเราเนี่ยค่ะไม่ใช่แค่ดูว่าโอเคคนไข้จะต้องหายเนาะแต่ quality of life ของคนไข้จะต้องดีขึ้นคุณภาพชีวิตดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราดูทั้งหมดเลยค่ะว่าจะเป็นการกินหรือว่าไลฟ์สไตล์คนไข้รวมถึงการรักษาด้วยนะคะจะทำให้คนไข้สามารถฟื้นฟูร่างกายได้อย่างรวดเร็ว สำหรับคนที่ต้องการป้องกันหรือป้องกันดูแลตัวเองเนี่ยค่ะว่าที่บ้านอาจจะมีแบบว่าคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายเคยเป็นมะเร็งมาก่อนแล้วตัวเองเอ๊ะกังวลว่าฉันจะเป็นไหมแล้วก็สามารถให้คนไข้กลุ่มนี้เข้ามาได้ในงานดูแลรักษาตัวเองป้องกันก่อนจะเกิดหรือแม้กระทั่งคนไข้ที่เป็นมะเร็งอยู่แล้วเนี่ยค่ะได้รับการเช่นฉายแสงคีโม แต่อยากฟื้นฟูสุขภาพด้วย ก็สามารถมาที่เราได้เช่นเดียวกัน หรือแม้กระทั่งคนไข้ที่หายแล้วนะ ฉันหายเรียบร้อยแล้ว แต่ฉันก็อยากมาดูแลต่อเนื่องเพราะไม่รู้มันจะกลับมาอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะที่เรามีคือว่าการตรวจแบบว่าดูภูมิคุ้มกันของคนไข้ค่ะว่าตอนนี้เอ๊ะร่างกายคุณเป็นยังไง สุขภาพดีไหม มีเม็ดเลือดขาวที่ดีพอที่จะปกป้องจากตัวเซลล์มะเร็งต่างๆเนี่ยค่ะ เราสามารถดูตรงนี้ได้ก่อนที่คนไข้จะเกิดโรคต่างๆตามมา